ใครติดตามพี่คิตตี้จะซื้ออะไรก็ได้ใส่รถเข็นคันนี้ให้ น้องติดตามพี่ไหม
ตามค่ะ
พี่จะซื้อของให้น้องใส่รถเข็นให้ทัน30 วิโอเคไหมพร้อมไหม
สองคนได้ไหมคะ
พี่หนูขอปรึกษาก่อนนะว่าหนูจะเอาอะไร
ได้ปรึกษากันก่อนสองคนเลย สองคนเลย ไหนพี่ขอทราบแผนการหน่อย
อาจจะเป็นของที่เรากินแล้วมีความสุขเรากินแล้วมีความสุข
เห็นด้วยกับเพื่อนค่ะ
โอเคพร้อมนะ ไป ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่คันนี้นี่เอาคันนี้ พร้อมค่ะ3 2 1ไปค่ะเลย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
สุกี้
เอาเลย
ซุปก้อน
พอไหม20 18 17เจ้าหัวนะ
แล้วหมาล่าอยากกินหมาล่า
หัวไม่เยอะอยู่นะคุณน้อง5 4 3 2หมดเวลา